ถึงแม้เคล็ดลับวิชาที่พระเอกนั้นต้องการจะเป็นเคล็ดลับวิชาประจำหุบเขาของพวกเขาก็ตามเป็นสิ่งที่สำคัญไม่สามารถสืบทอดให้คนภายนอกได้แต่ถ้าเกิดว่าพระเอกรับปากว่าจะสามารถปรุงโอสถระดับเจ็ดให้แก่เขาตัวเขาก็ยอมรับปากในสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการไปเหมือนกันก่อนที่จะเล่าเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับพระเอกได้ฟังนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับลูกสาวของเขาตัวเธอในตอนนั้นอยากจะสืบทอดเป็นเจ้าสำนักคนต่อไปแต่ว่าการที่จะสามารถสืบทอดเจ้าสำนักคนต่อไปได้มันก็จะต้องเอาชนะเปลวเพลิงเก้ามังกรให้ได้ก่อนเท่านั้นซึ่งในตอนนั้นเองในด้านความสามารถของลูกสาวของเขามันก็ยังไม่มากพอที่จะสามารถควบคุมเปลวเพลิงเก้ามังกรได้เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดตัวเธอถูกพิษไปเข้าไปถ้าเกิดว่าไม่รีบขจัดพิษไฟออกจากร่างกายภายในหนึ่งปีนี้เกรงว่าลูกสาวของเขาก็จะตายไปเหมือนกันเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขานั้นก็เลยพยายามที่จะหาปรมาจารย์การปรุงโอสถเพื่อที่จะมาปรุงโอสถระดับเจ็ดช่วยชีวิตลูกสาวของเขาเอาไว้นั่นเองถ้าเกิดว่าพระเอกแล้วก็ปรมาจารย์ฮวนสามารถช่วยลูกสาวของเขาได้ก็จะถือว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อหุบเขาของพวกเขาเหมือนกันนะครับในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้นึกถึงย้อนอดีตกลับไปในตอนที่พ่อของเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่ช่วยให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นเป็นพ่อคนหนึ่งที่รักลูกชายมากๆพระเอกก็เลยได้นึกถึงย้อนอดีตไปในจุดๆนั้นนะครับพระเอกก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธไปแต่อย่างใดก็ได้ตอบรับปากไปในทันทีนะครับและหลังจากที่พวกเขาได้รับปากรู้แผนการทั้งหมดแล้วในตอนนั้นเองก็ได้เริ่มทำการปรุงโอสถไปนะครับซึ่งการปรุงโอสถในครั้งนี้มันก็จะแยกออกเป็นสองฝ่ายนะครับทางด้านของปรมาจารย์ฮวนก็จะทำการปรุงโอสถอีกรูปแบบหนึ่งพระเอกก็จะปรุงโอสถอีกรูปแบบหนึ่งก่อนที่จะนำเอาโอสถทั้งสองมาทำการล้อมร่วมกันอีกครั้งนะครับมันก็จะเป็นแผนการในการปรุงโอสถของพวกเขานั่นเองในตอนนั้นเองเตาปรุงโอสถที่ได้ลอยออกมาแล้วนะครับทุกคนก็ต่างพากันรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านเตาปรุงโอสถแล้วเป็นเตาปรุงโอสถชั้นยอดมีไม่กี่ชิ้นในดินแดนแห่งนี้เท่านั้นนะครับก่อนที่พวกเขาจะเริ่มทำการปรุงโอสถไปเหมือนกันซึ่งการปรุงโอสถของพวกเขาจะเป็นการใช้จิตวิญญาณทำการปรุงโอสถขึ้นมานะครับการเป็นของเร็วขึ้นมาจนพวกเขาในตอนนี้ผ่านระยะเวลาไปถึงสิบวันเลยทีเดียวนะครับก็สามารถทำได้สำเร็จจนได้นะครับซึ่งพระเอกในตอนนี้ยังมีท่าทีที่ปกติมากนะครับถึงแม้ว่าจะใช้ระยะเวลานานแสนนานในการกันของเร็วขึ้นมาได้ก็ตามนะครับแต่ว่าทางด้านของท่านโสหวนในตอนนี้มีท่าทีที่แบบว่าน่าซีเซียวเลยทีเดียวตัวเขานั้นใช้พลังวิญญาณไปมากในตอนนี้พลังวิญญาณในร่างกายแทบที่จะเหือดแห้งลงไปหมดแล้วนะครับส่วนทางด้านนักปรุงโอสถที่คอยดูการปรุงโอสถของทั้งสองนั้นพวกเขาถึงแม้ว่าจะรับรู้ถึงความสามารถของพระเอกก็ตามนะครับปรมาจารย์โมก็ยังไม่ได้ยอมรับความแข็งแกร่งของพระเอกอยู่ดี ก็ยังมีการดูถูกพระเอกว่าเป็นการโชคดีเท่านั้นที่สามารถกลั่นของเหลวขึ้นมาได้แบบนี้ เกรงว่าอีกไม่นานก็คงจะไม่สามารถทนทานได้อย่างแน่นอน ในตอนนั้นเองหลังจากที่ทั้งสองสามารถกลั่นของเหลวขึ้นมาเป็นก้อนได้แล้วนะครับ พวกเขาก็จะไปถึงขั้นตอนที่สองแล้ว ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการที่นำเอาของเหลวทั้งสองคนทำการรวบรวมกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่ายากพอสมควร เพราะการที่พวกเขานั้นจะนำเอาของเหลวทั้งสองก้อนนั้นมารวมกันได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะมันใช้พลังจิตวิญญาณมาก ในตอนนี้แม้แต่กระทั่งจิตวิญญาณของท้าวโสหวนนั้น ไม่สามารถทนทานได้อีกต่อไป ก่อนหน้านี้ตัวเขาใช้พลังวิญญาณจนเหือดแห้งไปหมดเลยนะครับ ในการใช้ขั้นตอนที่สองนั้น จึงไม่สามารถที่จะทำได้อีกต่อไป พลังจิตวิญญาณของเขาในตอนนี้ไม่สามารถทนได้ไหวอีกต่อไปแล้ว และมันก็ได้แตกสลายไปในที่สุดนะครับ ท่านผู้โสหวนในตอนนี้ก็ถึงกับหมดสติไปจนได้นะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆ แม้แต่กระทั่งเจ้าสำนักถังเอง ตัวเขาก็ถึงกับรู้สึกผิดหวังพอสมควรนะครับ ในการกลั่นโอสถในครั้งนี้ มันผิดหวังเหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาเพราะถ้าเกิดว่าครั้งนี้มันผิดพลาดไปอีกครั้ง เกรงว่าพวกเขาก็คงจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้ว ก่อนที่อายุขัยของลูกสาวของเขา มันจะได้หมดลงไปนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ก็ถึงกับขาอ่อนเลยทีเดียว แต่พระเอกนั้นก็ได้พูดบอกกับท่านโสถังไปว่า ในการปรุงโอสถในครั้งนี้ข้ายังพอมีกำลังที่จะสามารถปรุงโอสถขึ้นมาได้ ท่านให้ข้าปรุงโอสถต่อได้หรือไม่ จึงทำให้ทุกคนก็ต่างมากันคิดว่าพระเอกเป็นคนที่หยิ่งผยองเกินไป เป็นคนที่พูดเก่งอวดเก่งนะครับ แม้แต่กระทั่งสองคนมันก็ยังยากแล้ว แต่พระเอกเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มเท่านั้น การที่จะสามารถปรุงโอสถระดับเจ็ดขั้นสูงสุดมาได้นั้น มันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ยากจนเกินไปนะครับ ในตอนนี้ก็มีเสียงที่พูดชินนินทาพระเอกไปต่างๆนานา แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นก็ตาม มันก็ยังมีแม่นางหัวเอ๋อ ตัวเธอนั้นก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวพระเอกมาก ก็เลยได้พูดบอกกับพ่อของเธอไป ถึงแม้ว่ามันจะผิดพลาดในครั้งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าให้พระเอกนั้นสามารถทำต่อได้ มันก็ยังพอที่จะมีโอกาสในการปรุงโอสถสำเร็จได้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วปรมาจารย์ถัง หรือว่าเจ้าสำนักถังก็ได้ยอมให้พระเอกทำการปรุงโอสถต่อไปนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้ปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณสุดแข็งแกร่งของเขาทำการปรุงโอสถขึ้นมาอีกครั้ง เป็นการใช้ขั้นตอนที่สองนั่นเองนะครับทำการนำเอาก้อนของเหลวทั้งสองรอมรวมเข้ากันไปอีกครั้ง ซึ่งถึงแม้จะมีคนดูถูกมากมาย ว่าพระเอกจะไม่สามารถทำได้สำเร็จแน่ๆ แต่เนื่องด้วยที่พระเอกถูกสั่งสอนมาอย่างดีจากอาจารย์ของเขา พระเอกก็ได้ใช้เทคนิคนั้นในการปรุงโอสถขึ้นมานะครับ ในตอนนี้ก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆนะครับ พระเอกสามารถรอมรวมของเหลวทั้งสองให้กลายเป็นก้อนโอสถได้ ในตอนนี้มันก็เกิดสายฟ้าโอสถระดับเจ็ดขึ้นมานะครับ มันเป็นสายฟ้าภัยพิบัติก่อนโอสถมันจะสำเร็จขึ้นมาได้อีกครั้ง จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนก็ตามมากันตกใจมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาได้พูดดูถูกพระเอกไป ว่าจะไม่สามารถทำได้ แต่พระเอกก็สามารถทำได้จริงๆนะครับ แต่การที่จะสามารถทนทานสายฟ้านี้ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน เพราะสายฟ้าโอสถระดับเจ็ดนั้น ถือว่าเป็นสายฟ้าที่แข็งแกร่งมากๆ ในตอนนี้เจ้าสำนักถังก็เลยได้ยื่นมือเข้าไปช่วยพระเอก เพื่อทำการยื้อสายฟ้านี้เอาไว้ให้เองนะครับ แต่พระเอกก็ได้พูดบอกกับเจ้าสำนักถังไป ว่าตัวเขานั้นจะเป็นคนจัดการกับสายฟ้าโอสถนี้เอง ก่อนที่พระเอกจะนำเอาหุ่นเชิดของเขาออกมานะครับ ซึ่งหุ่นเชิดของพระเอกมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับระดับปรมาจารย์ยุทธแปดดาวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ทำให้ทุกคนก็รู้สึกทึ่งไปมากกว่าเดิม ที่พระเอกนั้นมีหุ่นเชิดที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ก่อนที่หุ่นเชิดของพระเอกจะได้พุ่งเข้าโจมตีดูดซับพลังสายฟ้าโอสถนั้นไปนะครับ ซึ่งผ่านไปเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานนะครับ หุ่นเชิดของพระเอกสามารถดูดซับสายฟ้าทั้งหมดได้อย่างง่ายดายในตอนนี้ความแข็งแกร่งของมันก็แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ พระเอกก็รู้สึกดีใจมากพอสมควรนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นจะทำการอัพหุ่นเชิดของเขาให้แข็งแกร่งขึ้น เกรงว่าก็คงจะต้องใช้หุ่นเชิดในการดูดซับสายฟ้านี้ไปเหมือนกัน จะได้ผลลัพธ์ทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้โชว์ให้กับทุกคนได้รู้นะครับ ว่าตัวเขาในตอนนี้สามารถปรุงโอสถระดับเจ็ดขั้นสูงสุดได้แล้ว และหลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปหลายวันในการฟื้นฟูพลังในร่างกายของพระเอกที่ได้เหือดแห้งลงไปมากนะครับ ในตอนนี้ท่านโสก็ได้มาพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการ มันก็จะเป็นเคล็ดลับวิชาประจำหุบเขาของพวกเขานะครับ ซึ่งท่านโสสามของหุบเขา ตัวเขานั้นก็ยังไม่ยอมแต่อย่างใด เนื่องด้วยที่เคล็ดลับวิชานี้เป็นเคล็ดลับวิชาขั้นสุดยอดของหุบเขาของพวกเขา ไม่สามารถสืบทอดให้คนภายนอกได้ พระเอกก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหน ถ้าเกิดว่าถ่ายทอดให้ไป อาจจะเกิดผลกระทบภายหลังของหุบเขาของพวกเขานั่นเองนะครับ แต่ว่าท่านเจ้าสำนักถัง ตัวเขานั้นก็ยังยืนยันแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ได้รับปากให้กับพระเอก ไม่สามารถคืนคำได้เหมือนกัน ในตอนนั้นพระเอกที่ได้เดินทางเข้ามาถึงที่ห้องโถงหลักแล้วก็จะมีท่านโสร้อง ตัวเขานั้นที่ได้เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของพระเอกมาก่อน ถึงแม้พระเอกในตอนนี้จะขนานนามว่าตัวเองมีนามว่าเหยียนเสี่ยวก็ตามนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นตัวเขาก็เคยได้ยินชื่อของคนคนหนึ่งที่มีนามว่าเสี่ยวเหยียน ได้สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วยุทธภพ สามารถเอาชนะอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดของหอวัชริยะวายุได้ และก็ยังหนีรอดออกจากการตามไล่ล่าของท่านโสเฟยเทียน ที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธแปดดาวได้อีกด้วย ในตอนนั้นเองท่านโสรองก็ได้ได้ถามกับพระเอกว่าเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหม ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ปิดบังอีกต่อไปนะครับ ตัวเขาก็ได้ถอดหน้ากากออกมา เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา ที่จริงแล้วข้าก็จะมีนามว่าเสี่ยวเหยียน ที่ข้าปิดบังหน้าตาไว้แบบนี้ เพื่อปกป้องอันตรายเท่านั้น ในตอนนั้นเองพวกเขาเองก็ถึงกับไม่พอใจเลยนะครับ โดยเฉพาะท่านโสสาม ตัวเขาก็ได้ถามกับเพกไป ว่าเจ้ามุ่งเดินทางมาที่หุบเขาของข้าเพื่อมาเอาเคล็ดลับวิชาของข้า เหมือนกับเจ้าไปเอาเคล็ดลับวิชาของหอวชิระวายุใช่ไหมเป็นคนที่เอาเคล็ดลับวิชาของคนคนอื่นไปทั่วเจ้าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับเพราะสิ่งที่เขานั้นต้องการมันก็คือเคล็ดลับวิชาเท่านั้นก็ไม่ได้อยากมีเรื่องแต่อย่างใดนะครับจนท่านโสถังหรือว่าท่านเจ้าสำนักถังก็ถึงกับพูดดุกับท่านโสสามไปเลยนะครับสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการตัวเขานั้นได้รับปากไปแล้วก็จะไม่คืนคำอีกต่อไปแต่ทว่าท่านโสรองก็ได้พูดบอกกับท่านเจ้าสำนักไปในการที่พระเอกนั้นอยากได้เคล็ดลับวิชาประจำหอของพวกเขาพวกเขาเองก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดแต่มันก็จะมีกฎข้อห้ามเหมือนกันถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถผ่านการทดสอบของพวกเขาได้มันก็จะถือว่าพระเอกก็จะกลายเป็นผู้สืบทอดของพวกเขาและก็ได้นำเอาเคล็ดลับวิชาของพวกเขาไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดนะครับพระเอกก็ได้ตอบตกลงเต็มใจในการเข้าร่วมบททดสอบเหมือนกันซึ่งการทดสอบที่พวกเขานั้นจะทดสอบพระเอกในวันนี้จะเป็นการรับการโจมตีให้ได้สิบครั้งคนที่ทดสอบก็จะเป็นทัพสูอูเฉิงนะครับทัพโสสามนั่นเองถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถรับได้ก็จะถือว่าผ่านการทดสอบของพวกเขานะครับแต่ว่าแม่นางหัวเอ๋อก็ไม่ได้เต็มใจแต่อย่างใดนะครับในด้านความแข็งแกร่งของท่านโสอูเฉิงนั้นมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธแปดดาวมันก็จะเป็นการที่แบบว่าทำร้ายพระเอกเกินไปนะครับในตอนนั้นเองพระเอกก็ไม่ได้ขัดนะครับผมพระเอกเต็มใจที่จะเข้าร่วมบททดสอบเหมือนกันในตอนนั้นเองตัวเขาไม่รอช้าในการเข้าโจมตีพระเอกไปด้วยเคล็ดลับวิชาที่มีของเขาในตอนนี้นะครับแต่ว่าทุกกระบวนท่าที่เขาพยายามเข้าโจมตีพระเอกพระเอกก็ได้ใช้เคล็ดลับวิชา สามพัน อัศนีบาทในการรบการโจมตีได้หมดทุกรูปแบบนะครับในตอนนี้แม้แต่ทางการโจมตีที่สองที่สามของทศอูเฉิงนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้มากพอสมควรนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขาในตอนนี้ก็ถึงกับต้องเอาจริงเลยทีเดียวระเบิดพลังสุดแข็งแกร่งในการเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวๆนะครับในตอนนี้การโจมตีที่สี่การโจมตีที่ห้าการโจมตีที่หกของเขาที่พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวพระเอกไม่สามารถที่จะหลบการโจมตีได้ในตอนนี้ถูกการโจมตีเข้าไปแบบรัวๆนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนก็ต่างมันก็ตกใจมากๆในตอนนี้ก็คิดว่าพระเอกก็คงจะไม่สามารถรับการโจมตีได้อีกต่อไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่รีบยอมแพ้เกรงว่าก็คงจะต้องตายอย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่ทุกคนคิดมันก็ไม่ใช่แบบนั้นแล้วล่ะสิครับเพราะการโจมตีที่ท่านโสดอูเฉิงทำการโจมตีพระเอกไปแบบรัวทั้งเก้ากระบวนท่ามันเป็นเพียงแค่ร่างรองของพระเอกที่สร้างขึ้นมาเท่านั้นนะครับเพราะร่างจริงของพระเอกในตอนนี้ทำการหลอมรวมเพลิงวิเศษทั้งสามเขาเป็นหนึ่งเดียวกันแม้แต่กระทั่งท่านอูเฉิงที่เห็นตัวเขานั้นก็รับรู้ได้เลยถึงความแข็งแกร่งของรูปแบบการโจมตีนี้ตัวเขาก็ถึงกับเอาจริงเหมือนกันนะครับเปิดใช้รูปแบบประจำหอของพวกเขาเป็นรูปแบบฝ่ามือไทอี้นะครับทำการเข้าโจมตีพระเอกไป ซึ่งเคล็ดลับวิชานี้เป็นเคล็ดลับวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาแล้วนะครับจนท่านเจ้าสำนักถังก็ถึงกับรู้สึกตกใจเหมือนกันเพียงแค่ต่อสู้กับรุ่นน้องแบบนี้ถึงกับต้องเอาจริงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้น้อยหน้าเหมือนกันในตอนนี้พระเอกนำเอาดอกบัวเพลิงของเขาทำการโจมตีสวนกลับไปนะครับซึ่งการโจมตีของทั้งสองที่ได้เข้าปะทะพลังกันไปนั้นเป็นทางด้านของพระเอกที่เหนือกว่าด้วยซ้ำนะครับพระเอกสามารถยืนหยัดการโจมตีได้แบบชิวๆแต่ว่าทางด้านของท้าวโสอูเฉิงนั้นได้กระเด็นกระดอนออกไปเล็กน้อยเลยทีเดียวนะครับแต่ทว่าการโจมตีของทั้งสองนั้นก็ทำให้ท่านเจ้าสำนักถังก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของเพกอยู่เพียงแค่ระดับปรมาจารย์ยุทธหนึ่งดาวเท่านั้นห่างโขกันมากๆเลยครับสำหรับปรมาจารย์ยุทธแปดดาวแต่สามารถโจมตีสูสีได้ถึงขนาดนี้ตัวเขาก็ต้องรีบที่จะเปิดใช้รูปแบบพลังปิติของเขานะครับทำการดูดซับพลังของทั้งสองออกไปไม่อย่างนั้นหุบเขาของพวกเขาก็คงจะต้องถูกทำลายไปอย่างแน่นอนนะครับจนสุดท้ายแล้วก็ได้จบลงไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวรับชมกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเรื่องนี้คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ